สวัสดีเช้าวันที่ 11 ตุลาคม 2568 สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆ รายการมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขัน และมาดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลนัดกระชับมิตรทีมชาติ ซึ่งวันนี้ก็มีลงอุ่นเครื่องกันไป 5 คู่ครับ โดยเริ่มจากญี่ปุ่น เสมอกันกับปารากวัยไปด้วยสกอร์ 2-2 คู่ต่อมาเป็นทางเกาหลีใต้แพ้บราซิลไป 0-5 อุรุกวัยชนะโดมินิกันไป 1-0 โบลิเวียชนะจอร์แดนไป 1-0 และรัสเซียเอาชนะอิหร่านไปได้ 2-1 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันอีก 8 คู่ โดยเริ่มจากคาซัคสถานเอาชนะลิกเตนสไตน์ไปได้ 4-0 คู่ต่อมาเป็นทางฝรั่งเศส ชนะอาเซอร์ไบจานไป 3-0 เยอรมนีชนะลักเซมเบิร์กไป 4-0 และสวีเดนแพ้สวิตเซอร์แลนด์ไปด้วยสกอร์ 0-2 มาที่คู่ต่อมาครับ ซึ่งเป็นเบลเยียมเสมอกันกับนอร์ทมาซิโดเนีย 0-0 ไอร์แลนด์แพ้ยูเครนไป 3-5 ไอร์แลนด์เหนือชนะสโลวาเกียไปได้ 2-0 และโคโซโวเสมอกันกับสโลวีเนียไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกันครับ โดยเริ่มจากตารางคะแนนของกลุ่ม A ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางเยอรมนีที่มี 6 คะแนน อันดับ 2 ไอร์แลนด์เหนือมี 6 คะแนน อันดับ 3 สโลวาเกีย 6 คะแนน และอันดับ 4 ลักเซมเบิร์กยังไม่มีคะแนน มาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม B ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางสวิตเซอร์แลนด์ที่มี 9 คะแนนเต็มจากการชนะ 3 นัดรวด อันดับ 2 โคโซโวมี 4 คะแนน อันดับ 3 สโลวีเนีย 2 คะแนน และอันดับ 4 สวีเดนที่มีเพียง 1 คะแนนครับ มาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม D ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางฝรั่งเศสที่มี 9 คะแนน อันดับ 2 ยูเครนมี 4 คะแนน อันดับ 3 ไอร์แลนด์ 3 คะแนน และอันดับ 4 อาเซอร์ไบจานที่มีเพียง 1 คะแนนครับ และมาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม J ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางนอร์ทมาซิโดเนียที่มี 12 คะแนน อันดับ 2 เบลเยียมมี 11 คะแนน อันดับ 3 เวลส์ 10 คะแนน อันดับ 4 คาซัคสถานมี 6 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางลิกเตนสไตน์ที่ยังไม่มีคะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกา ซึ่งวันนี้ก็มีเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 9 ลงแข่งขันกันไป 9 คู่ โดยเริ่มจากเซาท์ซูดานแพ้เซเนกัลไปด้วยสกอร์ 0-5 หมู่เกาะเซเชลแพ้ไอวอรี่โคสต์ไป 0-7 โตโกแพ้สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก 0-1 แกมเบียแพ้กาบองไป 3-4 คู่ต่อมาเป็นสาธารณรัฐซูดานเสมอกับมอริเตเนีย 0-0 เลโซโทแพ้ไนจีเรียไป 1-2 เซาโทเมแอนด์ปรินซิเปแพ้ตูนิเซีย 0-6 ซิมบับเวเสมอกับแอฟริกาใต้ 0-0 และรวันดาแพ้เบนินไปด้วยสกอร์ 0-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนฟุตบอลโลกโซนแอฟริกากันครับ โดยเริ่มจากสถานการณ์ในกลุ่ม B ล่าสุด อันดับ 1 เป็นทางเซเนกัลที่มี 21 คะแนน อันดับ 2 สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกมี 19 คะแนน อันดับ 3 สาธารณรัฐซูดาน 13 คะแนน อันดับ 4 โตโกมี 7 คะแนน อันดับ 5 มอริเตเนียมี 7 คะแนน และอันดับ 6 เป็นทางเซาท์ซูดานที่มี 4 คะแนนครับ มาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม C ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางเบนิน ที่มี 17 คะแนน อันดับ 2 แอฟริกาใต้มี 15 คะแนน อันดับ 3 ไนจีเรีย 14 คะแนน อันดับ 4 รวันดามี 11 คะแนน อันดับ 5 เลโซโทมี 9 คะแนน และอันดับ 6 ซิมบับเวที่มี 5 คะแนน มาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม F ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางไอวอรี่โคสต์ที่มี 23 คะแนน อันดับ 2 กาบองมี 22 คะแนน อันดับ 3 เคนยา 12 คะแนน อันดับ 4 แกมเบียมี 10 คะแนน อันดับ 5 บุรุนดีมี 10 คะแนน และอันดับ 6 เป็นทางหมู่เกาะเซเชลที่ยังไม่มีคะแนนครับ และมากันที่ตารางคะแนนของกลุ่ม H ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางตูนิเซียที่มี 25 คะแนน ตามมาด้วยอันดับ 2 นามิเบียมี 15 คะแนน อันดับ 3 ไลบีเรีย 14 คะแนน อันดับ 4 มาลาวีมี 10 คะแนน อันดับ 5 อิเควทอเรียลกินีมี 10 คะแนน และอันดับ 6 เป็นทางเซาโทเมแอนด์ปรินซิเปยังไม่มีคะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาเหนือ ซึ่งแข่งขันจบลงไปเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยคู่แรกเป็นนิคารากัวแพ้เฮติไปด้วยสกอร์0-3 และผลอีกคู่เป็นทางฮอนดูรัสเสมอกันกับคอสตาริกาไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 ครับ และสำหรับตารางคะแนนโซนอเมริกาเหนือจะเป็นดังนี้ครับ โดยสถานการณ์ในกลุ่ม C ล่าสุด อันดับ 1 เป็นทางเฮติที่มี 5 คะแนน อันดับ 2 ฮอนดูรัสมี 5 คะแนน อันดับ 3 คอสตาริกา 3 คะแนน และอันดับ 4 นิคารากัวที่มี 1 คะแนนครับ และมาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลยูโรรุ่น U21 ซึ่งวันนี้ก็มีเกมรอบแบ่งกลุ่มลงเล่นกันไป 18 คู่ โดยเริ่มจากลัตเวียเสมอกันกับจอร์เจียไปด้วยสกอร์1-1 นอร์ทมาซิโดเนียเอาชนะอาร์เมเนียไปได้2-1 มอลโดวาแพ้อังกฤษ 0-4 และหมู่เกาะแฟโรแพ้ฝรั่งเศสไปด้วยสกอร์0-6 คู่ต่อมาเป็นทางบอสเนียเสมอกันกับเนเธอร์แลนด์ 0-0 เยอรมนีแพ้กรีซไป2-3 เดนมาร์กเสมอกันกับออสเตรีย 1-1 โปแลนด์เอาชนะมอนเตเนโกรไป2-0 ยูเครนเสมอกันกับฮังการีไปด้วยสกอร์3-3 คู่ต่อมาเป็นอิสราเอลเสมอกันกับสโลวีเนียไปด้วยสกอร์1-1 สาธารณรัฐเช็กชนะอาเซอร์ไบจานไป5-0 เอสโตเนียเสมอกันกับลักเซมเบิร์กไป2-2 อิตาลีชนะสวีเดนไป4-0 และสวิตเซอร์แลนด์เสมอกันกับไอร์แลนด์ไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 คู่ต่อมาเป็นทางเวลแพ้เบลเยียมไปด้วยสกอร์0-7 ตุรกีชนะลิทัวเนียไป2-0 โปรตุเกสเอาชนะบัลแกเรียไป3-0 และสาธารณรัฐไอร์แลนด์เสมอกันกับสโลวาเกียไปด้วยสกอร์2-2 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนยูโร U21 กันครับ โดยสถานการณ์ในกลุ่ม B ล่าสุด อันดับ 1 เป็นทางโปรตุเกสที่มี 9 คะแนน ตามมาด้วยอันดับ 2 สาธารณรัฐเช็กมี 9 คะแนน อันดับ 3 บัลแกเรีย 4 คะแนน อันดับ 4 สกอตแลนด์มี 3 คะแนน อันดับ 5 อาเซอร์ไบจานมี 1 คะแนน และอันดับ 6 ยิบรอลตายังไม่มีคะแนนครับ มาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม C ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางหมู่เกาะแฟโรที่มี 9 คะแนน อันดับ 2 สวิตเซอร์แลนด์มี 4 คะแนน อันดับ 3 ฝรั่งเศส 3 คะแนน อันดับ 4 ไอร์แลนด์มี 2 คะแนน อันดับ 5 เอสโตเนียมี 2 คะแนน และอันดับ 6 เป็นทางลักเซมเบิร์กที่มี 1 คะแนน มากันที่ตารางคะแนนของกลุ่ม D ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางสโลวาเกียที่มี 7 คะแนน อันดับ 2 สาธารณรัฐไอร์แลนด์มี 7 คะแนน อันดับ 3 อังกฤษ 6 คะแนน อันดับ 4 มอลโดวามี 3 คะแนน อันดับ 5 คาซัคสถานมี 3 คะแนน และอันดับ 6 เป็นทางอันดอร่าที่มี 3 คะแนนเช่นกันครับ มากันที่ตารางคะแนนของกลุ่ม E ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางโปแลนด์ที่มี 9 คะแนน อันดับ 2 อิตาลีมี 9 คะแนน อันดับ 3 มอนเตเนโกร 3 คะแนน อันดับ 4 นอร์ทมาซิโดนีมี 3 คะแนน อันดับ 5 สวีเดนมี 3 คะแนน และอันดับ 6 เป็นทางอาร์เมเนียยังไม่มีคะแนนครับ มาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม F ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางกรีซที่มี 6 คะแนน อันดับ 2 ไอร์แลนด์เหนือมี 4 คะแนน อันดับ 3 เยอรมนี 3 คะแนน อันดับ 4 จอร์เจียมี 2 คะแนน อันดับ 5 ลัตเวีย 1 คะแนน และอันดับ 6 เป็นทางมอลตายังไม่มีคะแนนครับ มาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม G ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางนอร์เวย์ที่มี 3 คะแนน อันดับ 2 อิสราเอลมี 3 คะแนน อันดับ 3 เนเธอร์แลนด์ 2 คะแนน อันดับ 4 บอสเนีย 2 คะแนน และอันดับ 5 สโลวีเนียที่มี 1 คะแนน มาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม H ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางยูเครนที่มี 4 คะแนน อันดับ 2 ตุรกีมี 4 คะแนน อันดับ 3 ฮังการี 2 คะแนน อันดับ 4 โครเอเชียมี 1 คะแนน และอันดับ 5 ลิทัวเนียมี 1 คะแนน และมาปิดท้ายกันที่ตารางคะแนนของกลุ่ม I ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางเดนมาร์กที่มี 4 คะแนน อันดับ 2 ออสเตรียมี 4 คะแนน อันดับ 3 เบลเยียม 4 คะแนน อันดับ 4 เบลารุสมี 1 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางเวลส์ยังไม่มีคะแนนครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ